สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้พี่เป็ดมาในหลักสูตรเร่งรัดนะคะสำหรับสองตัวตรง ต่อกันในคลิปถัดมาจากคลิปที่แล้วเลยนะคะ วันนี้พี่เป็ดจะลองจากผลการออกของแต่ละรอบตามจริงเลยค่ะ เริ่มตั้งแต่วันที่ สิบหก กุมภานะคะ ให้น้องๆดูที่ผลข้างล่างค่ะ สองตัวล่างของวันที่ สิบหก กุมภานะคะ เฉพาะรอบไทยบ่ายและไทยเย็นเท่านั้นนะคะ ดูข้างรอบนี้ค่ะ น้องๆตีตารางไว้อย่างนี้เลยนะคะ เราก็จะมาแตะออกได้เป็น แปด เจ็ด เก้า หก นะคะ สามารถแตะออกได้เป็น แปด เจ็ด แปด เก้า แปด หก นะคะ แล้วก็ เจ็ด เก้า เจ็ด หก เก้า หก นะคะ วันรุ่งขึ้น ก็จะมาออกตัวนี้ค่ะ นี่นะคะ ตรงกันนะ พี่เป็ดขอเปลี่ยนหมึกสีนิดนึง พอมาดูวันที่ สิบเจ็ด กุมภานะคะ หกศูนย์เก้าแปด เราก็มาจับเจอกันทุกตัวแบบนี้อีกครั้งหนึ่งค่ะ หกศูนย์เก้าแปด น้องๆดูวันรุ่งขึ้นเลยค่ะ ก็ออกเลยนะคะ แล้ววันรุ่งขึ้น ก็มาดูกันว่าแล้วเราจะคำนวณยังไงต่อก็คือเอ่อรอบบ่ายกับเย็นเหมือนเดิมค่ะ สองตัวล่างนะคะ เมื่อมีตัวหนึ่งซ้ำกันเนี่ย เราจะต้องตัดตัวหนึ่งให้กลายเป็นศูนย์ค่ะ ก็จะได้เป็น ศูนย์ หนึ่ง สอง เจ็ด นะ เมื่อเราได้ผล ศูนย์ หนึ่ง สอง เจ็ด ของวันที่ สิบแปด นะคะ เราก็มาดูวันที่ สิบเก้า เลยค่ะ วันที่ สิบเก้า นะคะ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง เจ็ด นะคะ ศูนย์ หนึ่ง สอง เจ็ด ของวันนี้ก็จะได้มาออกตรงนี้เลยค่ะ ตั้งแต่รอบบ่ายเลยนะคะ เราก็มาดูต่อกันเลยค่ะ หนึ่ง เมื่อมีตัวซ้ำกันหนึ่งตัวแล้วมีศูนย์แล้วนะคะ เราต้องตัดตัวหนึ่งให้กลายเป็นสองค่ะ เพราะฉะนั้นก็ได้กลายเป็นหนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง หก นะคะ พอวันรุ่งขึ้นออกแต่เช้าเลยค่ะ แล้วก็มาเหมือนเดิมค่ะ ศูนย์ หก เก้า ห้า นะคะ ศูนย์ หก เก้า ห้า ก็วันนี้ออกเลยค่ะ วันนี้ออกวันนี้เลยนะคะ วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์นี่ออกตอนเที่ยงค่ะ เป็นสองตัวล่างนะคะ หก ห้า สูตรนี้ง่ายไหมคะน้องๆ แล้วก็ไม่ยากด้วย สามารถทำกันเอง คิดคำนวณเองได้กันทุกวันเลยนะคะ น้องๆจะเห็นได้ว่าสูตรวันนี้ไม่ยากเลยนะคะ อย่าลืมติดตามชมคลิปไม่ลับลำดับถัดๆไปของหวยหุ้นพี่เป็ดด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ